เมื่อวานลงเฟื่องฟ้ามือเดียวยกไปเพื่อนๆสนใจกันมากเลยนะครับไม่น่าเชื่อว่านะครับต้นไม้บ้านๆของเรานะเวลานำมาอยู่ในกระถางสวยๆนะครับขนาดเล็กๆจิ๋วๆแบบนี้ไม่จำเป็นต้องเป็นต้นใหญ่นะครับขอแค่มีตอนะในขนาดที่พอเหมาะนิดนึงแล้วก็เลี้ยงกิ่งยาวๆแบบนี้ครับเพื่อนๆอาจจะไม่ต้องเลี้ยงกิ่งให้เป็นพุ่มเล็กๆนะครับเพราะว่าเฟื่องฟ้าเนี่ยเขาจะชูยอดออกไปเพื่อให้เกิดดอกที่มีสีสันสวยๆแบบนี้เขาจำเป็นต้องมีกิ่งยาวๆหน่อยนะครับแต่พอกิ่งยาวๆแบบนี้ลำต้นสวยๆแบบนี้อยู่ในกระถางสวยๆเนี่ยเขาสวยงามมากครับจะเห็นว่าเราสามารถที่จะนำมาตั้งโชว์ในบ้านได้แต่นะครับเราก็ต้องนำเขาออกแดดบ่อยๆครับแล้วก็นำกลับมาตั้งโชว์แบบนี้ได้เพราะเขาอยู่ในกระถางที่สามารถที่จะเคลื่อนย้ายได้นะครับดินที่เลี้ยงก็จะเป็นดินอะคาดามะนะครับหรือเป็นดินที่ระบายน้ำได้ดีอย่างดินใบก้ามปูก็ได้นะผสมแกลบพวกนี้นะแต่ถ้าเพื่อนๆไม่สะดวกก็ใช้ดินอะคาดามะได้เลยนะครับเขาจะมีความเค็มต่ำแล้วก็มีอากาศเข้าได้ง่ายได้ดีนะครับส่วนปุ๋ยก็ใช้พวกปุ๋ยละลายช้าในการเลี้ยงก็ได้ครับนำเข้าออกแดดบ่อยๆก็จะเกิดความสวยงามแบบนี้เลยนะครับเดี๋ยวกระถางบอนไซนะครับดินอะคาดามะแล้วก็ปุ๋ยละลายช้าเดี๋ยวผมจะปักตะกร้าไว้ให้นะครับส่วนพันธุ์เฟื่องฟ้าดีๆตอใหญ่ๆผมก็จะปักตะกร้าไว้ให้เช่นเดียวกันเผื่อเพื่อนๆจะนำไปเล่นนะครับสร้างเป็นบอนไซสวยๆแบบนี้นะครับตามแต่จินตนาการของเพื่อนๆเลยเพราะว่าต้นเฟื่องฟ้าเนี่ยเขาจะมีตัวลำต้นที่แกร่งนะครับมีเนื้อที่แกร่งมากนะครับมีความทนทานครับเพื่อนๆแล้วก็ชอบแดดชอบน้ำนะครับสามารถที่จะเลี้ยงได้ตามสภาพแวดล้อมของบ้านเราด้วยนะก็จะมีความสวยงามมีหลากหลายสีเพื่อนๆก็ลองเลือกดูว่าอยากจะเล่นสีไหนแบบไหนนะครับเพราะว่าเฟื่องฟ้าเนี่ยจริงๆเล่นง่ายครับเพื่อนๆบางทีเนี่ยไปหาซื้อตามสวนหรือปักตะกร้าเนี่ย เพื่อนๆลองเลือกดูโคนสวยๆบางครั้งเนี่ยเอามาไว้ในกระถางนะแล้วก็เออต้องลดด้วยน้ำยาเร่งรากด้วยนะครับถ้าตอนอนุบาลนะเดี๋ยวผมปักตะกร้าน้ำยาเร่งรากไว้ให้ด้วยนะต้องลดบ่อยๆนะครับรากเขาจะได้สมบูรณ์เวลาเราเปลี่ยนกระถางช่วงแรกนะครับเพื่อนๆนะ ลดด้วยน้ำยาเร่งรากเป็นประจำเขาก็จะลำต้นแข็งแรงสมบูรณ์ขึ้นอย่างต้นนี้เนี่ยนะครับพอปล่อยกิ่งให้มีความยาวแบบนี้ออกไปนะก็จะมีความสวยงามมากแล้วก็ดอกเขาจะจะขึ้นตรงปลายนะครับเพื่อนเฟื่องฟ้านี่ก็ถือว่าเป็นส่วนสำคัญเลยนะครับที่สามารถที่จะนำมาทำเป็นบอนไซสวยๆได้แนะนำเลยนะครับผมทำบทเรียนพื้นฐานไว้ด้วยนะครับหกบทเผื่อใครสนใจก็ทักกันเข้ามานะสำหรับมือใหม่นะครับจะได้เรียนรู้กันแล้วก็เวลาดูคลิปของผมอะเวลาผมอธิบายเพื่อนๆก็จะได้มีความเข้าใจมากขึ้นนะฮะมีทั้งแบบฟรีแล้วก็แบบพรีเมียมทักกันเข้ามาทางเพจฟ้าครับรักบอนไซนะครับในกล่องข้อความก็ได้หรือจะใต้คอมเมนต์วิดีโอนี้ก็ได้ย้ำนะครับเพจฟ้านะครับรักบอนไซนะครับส่วนช่องแดงนะครับช่องแดงรักบอนไซก็ฝากเข้าไปติดตามกันด้วยเพราะจะมีคลิปยาวที่เพจอื่นๆนะช่องอื่นๆไม่สามารถที่จะลงได้แต่ว่าผมจะลงคลิปยาวๆเนี่ยที่เพจแดงช่องแดงนะครับช่องแดงรักบอนไซนะครับไปติดตามกันจะได้มีความรู้ต้นสุดท้ายนี้เป็นต้นที่ใหญ่ขึ้นมาหน่อยแต่ผมชอบที่โคนข้างล่างเขามากเลยนะครับเพื่อนๆ เขามีความสวยงามมากเชื่อไหมครับ เมืองไทยของเรามีโคลนเฟื่องฟ้าที่เก่าแก่แบบนี้เยอะนะครับ บ้านเราเล่นเยอะมากเลยนะครับ สามารถที่จะไปนำโคลนเนี่ยมาเล่นแล้วก็เล่นยอดสวยๆแบบนี้ได้เลย จะต่อกิ่งก็ได้นะ ต่อกิ่งเป็นสีสันอื่นๆ เพราะว่าเฟื่องฟ้าเนี่ยต่อกิ่งติดง่ายนะครับ พอต่อกิ่งแล้วเพื่อนๆก็สามารถที่จะเลือกสีได้ แต่อย่างต้นเนี้ยพอเราปล่อยตัวกิ่งให้แตกพุ่มเป็นทรงนะครับ สามเหลี่ยมด้านไม่เท่าเนี่ย แล้วปล่อยให้เขาออกดอกแบบนี้นะ มีความสวยงามมากๆเลยนะครับ เพื่อนๆลองดูนะครับ เดี๋ยวอุปกรณ์ต่างๆ ต้นพันธุ์ต่างๆ เดี๋ยวปักตะกร้าไว้ให้ทั้งหมดเลยครับ